ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน และอยู่ในธาตุดิน คำพยากรณ์คำทำนายของราศีพฤษภ การทำนายการดูดวงชะตานั้น เป็นศาสตร์ความเชื่อที่อ้างอิงจากตำแหน่งของดวงดาวในทางโหราศาสตร์ เป็นการชี้แนวทางการใช้ชีวิต ให้ก้าวเดินอย่างระมัดระวัง มีสติ มีความรอบคอบ ซึ่งทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นั้น ท่านจะพบเจอกับการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างมีความเร่งรีบมากกว่าปกติ ท่านจะพบเจอสิ่งที่เข้ามาทำให้ท่านนั้น มีการตัดสินใจอย่างฉับพลัน หรือในบางครั้ง ท่านก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมเท่าที่ควรนัก นั่นก็คือในส่วนของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่ในภาพรวมของการงาน การเงิน หรือแม้แต่ความรักนั้น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนนั้น ดวงดาวมีการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่ง นั่นจึงส่งผลที่ดีกับการเงินกับการงานของชาวราศีพฤษภ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับงานนั้นกำลังจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค กำลังจะก้าวหน้า เกิดความมั่นคง สิ่งที่เคยฉุดรั้งกำลังเริ่มคลี่คลาย ปัญหามรสุมต่างๆ ถึงเวลาที่จะต้องหยุด จะต้องเปิดทางให้ชาวราศีพฤษภได้ก้าวเดิน หากจะพูดถึงงานของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้น ดวงชะตาของท่านได้แรงสนับสนุนจากดวงดาว ท่านนั้นจะไม่ตกอับ ท่านนั้นจะไม่ถึงตาจน ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะต้องย้อนกลับมาแก้ไขปัญหา ซึ่งปัญหานั้นจะเป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และดวงชะตาของท่านจะต้องวนเวียนกลับมาพบเจอกับปัญหาเหล่านั้นอีก แต่ในครั้งนี้จะแตกต่างไปจากเดิม ท่านจะพบเจอกับหนทางที่มาแก้ไข ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้ท่านนั้นพบเจอกับทางออก ส่วนหนึ่งนั้นท่านจะได้คนที่มีความรู้ ได้คนที่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆ เข้ามาช่วยแก้ไข เข้ามาช่วยให้คำปรึกษา นั่นจะทำให้งานของท่าน สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่งานบางอย่างท่านก็จะต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด งานบางอย่างหากปล่อยไว้ก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา เช่น งานบางอย่างงานบางชนิด ยิ่งทำยิ่งแก้ก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหา พบเจอกับปัญหาต่างๆนานา ท่านจึงต้องจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ปิดกิจการนั้น ปล่อยงานนั้นหลุดมือออกไป เพื่อที่งานอื่นๆ หรือแม้แต่ธุรกิจอื่นๆนั้นจะได้ไปต่อได้ ก็ถือว่าในช่วงนี้เรื่องงานของชาวราศีพฤษภยังคงไม่เหมาะกับการที่จะจับปลาสองมือในเวลาเดียวกัน แต่ลักษณะเด่นของชาวราศีพฤษภนั้นก็คือ ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่พูดจาเก่ง เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เข้ากับคนได้หลายกลุ่ม อาชีพที่เหมาะที่ถือว่าหากชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้ทำหรือได้จับอาชีพนี้ ถือว่าเป็นอาชีพที่ถูกโฉลก เป็นอาชีพที่จะทำเงินทำทองให้กับชาวราศีพฤษภได้ อาชีพนั้นก็คือ การค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการขายออฟไลน์ การขายออนไลน์ การพูดการจาการเชิญชวน ชาวราศีพฤษภถือว่ามีคำพูดคำจาที่เป็นมงคล มีวาทศิลป์ที่ดี เป็นคนที่ถือว่าหากมีการค้าขาย ชาวราศีพฤษภก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะโดดเด่นในด้านการค้าการขาย เรียกได้ว่าหากชาวราศีพฤษภจับทิศจับทางถูก ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ร่ำรวย มีเกณฑ์รับทรัพย์กระเป๋าตุงจากการค้าจากการขายอย่างแน่นอนสำหรับการเงินของชาวราศีพฤษภต้องบอกเลยว่า ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้หาเงินเก่ง หาเงินง่าย แต่ชาวราศีพฤษภก็ใช้เงินเป็นว่าเล่นเช่นกัน ส่วนหนึ่งที่ชาวราศีพฤษภสูญเสียเงินไปนั้น ส่วนหนึ่งเกิดจากการเดินทางต่างๆ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีพฤษภนั้นเหมือนชีพจรลงเท้า มีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ มากกว่าปกติ มากกว่าช่วงปลายปีที่แล้วเสียอีก ไม่ว่าจะด้วยงานเรื่องส่วนตัวหรือไปท่องเที่ยวต่างๆ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ถือว่า มีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างที่จะมาก และมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมากเลยทีเดียว ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ การเงินของท่านนั้นก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภยังหาเงินเข้าหาตัวเองได้เพียงหนึ่งช่องทาง หากมากไปกว่านั้น ชาวราศีพฤษภก็จะพบเจอกับอุปสรรค การเงินติดขัด เรียกได้ว่าหากมีช่องทางมากกว่าหนึ่งช่องทาง การเงินของชาวราศีพฤษภจะเกิดปัญหาทันที ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้ หากชาวราศีพฤษภเก็บได้ให้เก็บ ออมได้ให้ออม ชาวราศีพฤษภนั้น ถัดจากนี้ไปก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อน มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากเช่นกัน ก็อาจจะเป็นการรักษาพยาบาลตัวเอง หรือแม้แต่คนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัว เกิดเจ็บป่วย หรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน เกิดชำรุดเกิดสูญหาย ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป การเงินของชาวราศีพฤษภนั้น มีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนอย่างแน่นอน และชาวราศีพฤษภท่านใด ที่มีบัตรเครดิตที่จะต้องชำระผ่อนเป็นงวดๆ ต่อจากนี้ไป เกณฑ์ดวงชะตาของท่าน มีเกณฑ์จะพบเจอกับโชคลาภ มีเกณฑ์จะพบเจอกับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้ท่านนั้น สามารถนำเงินนำทองไปปิดหนี้ไปโปะสินได้ ก็มีเกณฑ์จะเกิดจากการที่ท่านนั้นได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ หรือแม้แต่ท่านจะได้เงินจากมรดกตกทอดต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนของตัวเอง หรือแม้แต่เป็นส่วนของคู่รักสามีภรรยา ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน เรียกได้ว่าท่านจะสามารถลืมตาอ้าปากได้ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป หากจะพูดถึงเกณฑ์ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้น ชาวราศีพฤษภมีจุดเด่นมีของดีในตัว เป็นคนที่พูดจาดี มีวาทะที่ดี ใครได้ฟัง ใครได้ยินก็จะหลงไหล และคล้อยตาม ชาวราศีพฤษภนั้น ไม่ว่าจะไปสถานที่แห่งใดเข้าไปอยู่กับบุคคลกลุ่มใด ชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างเป็นที่รัก ค่อนข้างเป็นที่ให้ความสนใจกับหลายๆท่าน ชาวราศีพฤษภหากท่านใดที่มีคู่แล้ว มีสามีภรรยา ท่านต้องระวังปัญหามือที่สามเพราะมีคนอยากจะเข้ามาใกล้ท่าน อยากจะเข้ามาทำความรู้จัก ท่านก็ต้องเว้นระยะห่าง ให้อยู่แค่เพื่อน ให้อยู่แค่ขอบเขต เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาต่างๆ และชาวราศีพฤษภท่านใดที่ยังมองหาเนื้อคู่อยู่ หรือกำลังมองหาคนรัก ชาวราศีพฤษภหากมีเกณฑ์เดินทางไปสถานที่ต่างๆที่ท่านไม่คุ้นชิน หรือเดินทางไกลที่ห่างไกลจากที่อยู่ณปัจจุบัน มีเกณฑ์มีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่ท่านถูกใจ พบเจอกับคนที่ตรงสเปคของท่าน แต่ท่านก็ต้องระวังเนื้อระวังตัว ท่านนั้นอาจจะต้องมีการแข่งขันในความรัก หรือแม้แต่ตัวท่านนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะก้าวเข้าไปเป็นมือที่สาม ซึ่งทั้งหมดนี้ท่านต้องดูทิศดูทางให้ดี ระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หากท่านใดที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้สมาชิกใหม่ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะสมหวังในการรอคอยการมีบุตรธิดา ก็เรียกได้ว่าในช่วงถัดจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในด้านความรักนั้น คู่รักสามีภรรยา ก็มีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนา ในการได้บุตรธิดา ได้สมาชิกมาเป็นพยานรัก คำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้น ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภโดยรวมนั้นถือว่ามีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดี ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้น ประพฤติตัวดี คิดดีทำดี พูดดี แล้วท่านก็จะพบเจอกับสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต ก่อนจบคลิป ก็ขอให้ท่านนั้นตั้งจิตให้มั่น เพื่อทำการเปิดดวง เปิดรับสิ่งที่ดีๆ ที่อยู่รอบตัวท่าน ให้ท่านตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์คำว่า ต่อแต่นี้ไป บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้าง ขอให้เปิดดวง เรียกเงินเรียกทอง ให้ข้าพเจ้าร่ำรวย ความจนไม่มี รวยไม่มีที่สิ้นสุด ก็เพื่อให้ดวงชะตาของท่านนั้นเปิดรับพลังงานดีๆที่อยู่รอบๆตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ